มหากาพย์ดราม่าเรื่องถังแช่นะทุกคนเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อถังแช่และคิดไม่ออกเนาะว่าจะใช้ขนาดกี่ลิตรดีกี่กระสอบดีอย่างงี้ให้เพื่อนๆที่ใช้ถังแช่อยู่ที่ลงน้ำแข็งเป็นประจำคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะว่าถังแช่ที่ใช้รุ่นกี่ลิตรกี่กระสอบดูคอมเมนต์ต่อจากคลิปนี้เลยนะทุกคน
อยาก มาดู
800,000 กว่าวิวนะถังแช่ใส่น้ำแข็งแอดมินดึงคอมเมนต์ให้ประมาณนี้เลยนะทุกคนสอบ
กระ
20 กิโล 45 บาทค่ะ แล้วก็ต้องดูกระสอบด้วยนะว่ากระสอบเบอร์ไหนน้ำแข็งกระสอบเนี่ยกระสอบละ 20-25 กิโลขึ้นอยู่กับว่ารูตรงกลางจะเล็กหรือจะกว้างนะส่วนน้ำแข็งบดเนี่ยจะประมาณ 25-28 กิโลกรัมแบบเต็มกระสอบชอบคอมเมนต์นี้มากเลยเขาบอกว่าปกติเวลาแพ็คน้ำแข็งเนี่ยเขาไม่ได้ชั่งกิโลนะครับเขากรอกเต็มกระสอบแล้วก็มัดปากถุงเลยทำให้แต่ละกระสอบเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะอยู่ที่ประมาณ
แต่แอดมิน
20-25 กิโลอาจจะมีหล่นปากกระสอบบ้างว่าซ่านกว่าจะถึงเราอยากรู้อะไรคือต้องหาทำให้สุดนะอันนี้แอดมินก็ไปทดลองมาเลยจ้าสั่งน้ำแข็งมาลงนะของเรานี่คือ
อยาก
40 ลิตรนะตัวนี้ใส่น้ำแข็ง1กระสอบเนี่ยกี่กิโลปรากฏว่าแอดมินได้ประมาณ 18 กิโลนะราคาก็ประมาณ 40 บาทตามคอมเมนต์นี้เลยเด้ออยากรู้อะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินหาทำให้เด้อ
อยาก